สวัสดีครับ ฝนจะมาอีกแล้วครับนู่นครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม ทำงานหน้าฝนก็ลำบากหน่อยครับ ทำทำหยุดหยุดจอดจอด ตอนนี้เวลาใกล้จะเที่ยงแล้วครับ เตรียมกับข้าวไว้ให้ทีมงานเรียบร้อยครับ อยู่นี่ครับ มีอ่อมเนื้อสองถุงแล้วก็ต้มเปื่อยสองถุงนะครับ ตอนนั้นจะเป็นข้าว เพราะว่า ถ้าไว้ข้างนอกเรียบร้อยครับไอแดงไอดำจัดการหมดครับ ผมจะให้ดู ขนาดวางไว้บนเนี้ย ไว้บนตะกร้านี่ยังไม่รอดเลยอ่ะคิดดูอ่ะ ไว้บนตะกร้านี่ยังไม่รอดเลย มันจะรอดได้ยังไงล่ะมันฉลาด มันขึ้นโต๊ะนี้มันขึ้นโต๊ะนี้ปุ๊บมันก็ปีนมานี่ มันก็ไปกินนี่เห็นไหม มันเฝ้าอยู่นี่เองแดง อันนี้ เอ้ย ทั้งแดงทั้งดำครับนี่ เฝ้าอยู่นี่เลย พามานั่งดูทีมงานกันหน่อย เดี๋ยวจะสั่งให้หยุดกินข้าวเที่ยงกันแล้ว เราดูมุมนี้เลยครับ เสียบอยครับ น้องมะนาว จริงๆแล้วเลี้ยวซ้ายก็ได้นะไปฝั่งซ้ายอ่ะ ฝั่งนู้นก็ก็ไปได้ครับระยะทางพอๆกันนะ แต่โดยส่วนมากเลี้ยวขวากันหมดเลยผมก็ไม่เข้าใจนะ ในบ่อตอนนี้ก็มีอาร์มน้อยครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับสระตอนนี้ คือการขุดนี่ผมต้องวางแผนครับ ผมต้องวางแผน ขุดตรงกลางให้เรียบร้อยเอาให้สะอาดใช่ไหม เก็บให้สะอาดตรงกลาง พอมันจะเป็นสี่เหลี่ยมตรงกลางปุ๊บเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม ผมให้อาจารย์ชูครับ ลงไปข้างล่างแล้วไปตีคันนั้นน่ะ คันนั้นดินไม่เยอะหรอกครับ ไปตีทลายคันให้มันสะอาดเลยให้มันดูสะอาด ทีนี้เราก็เรียบร้อยแล้วช่วงกลาง เราก็จะเหลือข้างๆข้างๆเราก็ว่าไว้วิ่งได้นะครับข้างๆอ่าข้างๆนี้เราไว้วิ่งได้วิ่งมาวิ่งข้างๆเราก็ขุดไปด้วยเราก็แต่งไปด้วยเลยแต่งข้างไปด้วย มัวเริ่มจากนี้ใช่ไหมเริ่มจากนี้ไปนี่จบทางนี้แต่งเรียบร้อยจบ หรือว่าวิ่งมาทางนี้ก็ได้ หรือว่าจะวิ่งอ้อมนู่นก็ได้อ้อมข้างได้เลย เราก็จะเก็บข้างไปจบทีเดียวเลยครับฝนตกมายังไง ตรงกลางผมทำให้เรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วตีคันเรียบร้อยสะอาดเลย ขี้ตมไม่มีขุดฝังครับผมเอาออกหมด เอาขี้ตมออกหมดทุกอย่างเอาออกหมดเลยขี้ตมไม่มีเจาะลึกแล้วก็เอาขี้ตมลงครับ มันไม่สะอาด ผมเอาขี้ตมออกหมดเลย นู่นทอทงวิ่งมาจากฝั่งนู้นแล้วมันจะได้ไม่ต้องสวนกันครับ ทีนี้เราก็วิ่งข้างเนี่ยอย่างเนี้ยเราขุดนั่นเสร็จแล้วปุ๊บเราเก็บเรียบร้อยนี่มาเปิดน้ำลงไปนู่นเลย นี่เราก็มาเก็บข้างเลย ขุดดำไปด้วยแต่งข้างไปด้วยแต่งข้างไปด้วย แต่งจบ จบงานครับดูสะอาด ดูสะอาดตาไปเลย ฝนอย่าเพิ่งตกนะครับวันนี้ ขอเต็มเต็มวันหน่อยแล้วกัน วันนี้ถ้าเต็มวันก็เกือบจะหมดดินตรงเนี้ยหมดไปแน่นอนเลย มาดูว่าอาจารย์ชูใส่กี่ตักครับ หนึ่งแล้ว สอง ซูมนิดหน่อย สองตักแล้วนะครับ สามตัก นี่ตักที่สาม น่าจะอยู่ประมาณห้าตักครับเพราะว่าดินมันติดปุ้งกีด้วย นี่สามแล้ว เดี๋ยวดูเวลาก่อนให้ทอทงไปรับอาจารย์โอหน่อย เที่ยงใกล้แล้วต้น โทรหาทอทงก่อน ห้าตัก ห้าครับ ตรง ไปไปไปรับโอมากินข้าวเด้อเที่ยวเนี้ย บ้านนู่นอ่ะอยู่นู่นอ่ะบ้านหัวหน้าประเดิมอ่ะที่เราไปเทสวนยางอ่ะข้างหลังบ้านอ่ะ แต่โออยู่นู่นแหละ ฮะ ขับรถเนิบเนิบดีครับทอทงครับ สไตล์เขา พูดน้อยต่อยหนักครับ บอกเลย บอกเลยว่าพูดน้อยต่อยหนัก ไม่ค่อยพูดครับทำงานก็คือทำ เมาก็คือเมาครับ <laughs> เมานี่คือเมาเลยนะ เมาแบบไม่ทำงานเลยนะเมาแล้วไม่ขับ ผมเมาแล้วครับไม่ขับครับ ก็ตอนนี้รถเปล่าก็พากันวิ่งมาจากฝั่งนู้นมาแล้วนะครับฝั่งนู้น จะมีบางคันที่ยังไม่รู้ครับ แต่จริงๆก็น่าจะรู้นะไม่ต้องวิ่งมาสวนกันกับรถหนักหรอก ออกไปคนละเส้นเลยครับรถเปล่า มาดูว่าใส่เจ้ายักษ์กี่ตักกัน ผมว่าหกตักมา หนึ่งแล้วนะ รถอ่าปกติทุกคนมีแต่ห้ามาดูเจ้ายักษ์กันหน่อย หนึ่งตักแล้ว สายตันโอโทรมา สองตัก สองแล้วนะเอาดูสิครับผม ครับ ครับผม บ่ายโมงครับไปถึงครับ อ๋อพี่ไปถึงหน้างานกี่โมง อ๋อครับครับครับผมครับ พอดีละพอดีละ ครับ กี่ตักแล้วเนี่ย สี่ตักหรือเปล่า สี่ตัก อันนี้ตักที่ห้า ห้าหรือหกเนาะผมก็ไม่ได้คุยโทรศัพท์ได้ป่ะนี่ ทุกคนดูนะครับดูซิว่าได้กี่ตักเนี่ย ใครรู้บ้าง จักกี่ตักลองมาหัน โทรศัพท์เข้าพอดีเลย มีงานวิ่งไปครับผมก็ พยายามหางานให้ทีมงานทุกคนได้มีงานทำนะครับ ผมพยายามหางานให้ทีมงานได้มีงานทำให้มีรายได้กัน มีงานก็ตั้งใจกันทำงานนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าลำบากครับช่วงนี้โควิดหนักมาก เรายังดีนะครับที่เราได้มีงานทำนะครับบางคนเขาไม่มีงานทำนะบอกให้เลย มัน มันลำบากมากนะมันหนักมากนะครับ ของเรายังมีงานทำนะครับ ผมก็พยายามเต็มที่ครับให้ทุกคนได้มีรายได้ พยายามหางานให้ทุกคนได้มีวิ่งครับทุกวันครับ จะทำให้เต็มที่เลยครับ ตอนนี้โควิดระบาดหนักมากครับผมดูใน แต่ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมหรอก ดูตามเฟซตามอะไรอย่างพวกไอ้อะไรนะบริษัทพวกขนส่งอะ ทิ้งของเกลื่อนเลยอะโอ้โห ไอ้พวก ขนส่งพวกอะไรอะที่ส่งของส่งอะไรเนี่ย ของนี่เกลื่อนเลยอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับแต่เห็นแต่ในในเฟซอะ โอ้ยผมเห็นแล้วหดหูใจเลยแล้วใครที่ก็ส่งของไปล่ะ อย่างบางคนว่าส่งพระไปอย่างเงี้ย พระหาย ส่งไปร้อยองค์เนี่ย เจอแค่สามสิบสี่สิบองค์เอง โอ้แบบนี้หนักมากเลยครับ ยากลำบากเด้อทุกคนเด้อ เศรษฐกิจ พังแน่นอนเลยครับแบบนี้มันจะกลายเป็นเหมือนฟองสบู่แตกเลยอ่ะ เพราะโรคโควิดนี่แหละ นี่ก็ประคับประคองกันให้ทุกคนได้มีรายได้ไป นี่แหละคนหนึ่งนี่มีสองคันนี่ม้าขาวกับมะนาว ยังวิ่งมาจากฝั่งนี้อยู่คนอื่นเขาวิ่งมาจากฝั่งโน้นนะครับรถเปล่าอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าเราวิ่งมาทางนี้มันจะสวนรถหนักไงแต่ถ้ามาจากทางโน้นมันจะมารถเปล่าไม่ต้องสวนใครเลย ทำไมไม่คิดกันบ้างเลยขับรถเนี่ย ใช่สมองเนี่ยขับรถนะ เที่ยงเลยยัง สี่สิบแปด เดี๋ยวให้ทีมงานพักกินข้าวเที่ยง ส่วนผมจะไปดูงานครับ พอดีงานโทรมาเมื่อกี้นี่ งานนี้เป็นงานด่วนครับ งานด่วนอีกแล้ว ผมต้องวิ่งไปดูหน้างานก่อน น่าจะต้องใช้เจ้าส้มลายเลยไปอีก เพราะว่าหน้าฝนแล้วต้องใช้คันใหญ่ครับมันทำงานได้เร็วดี มันทันใจเอาง่าย เอาคันน้อยไปไม่ทันฝนหรอก ทำแป๊บเดียวฝนมาก็เรียบร้อยทำไม่ได้แล้ว ต้องเอาเจ้าส้มลายไปลุยเลยเดี๋ยวผมไปดูหน้างานก่อนนะครับ ประมาณสักบ่ายๆนี่แหละเดี๋ยวออกไปแล้ว ให้ทีมงานได้หยุดกินข้าวก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าทำให้ใครได้เดือดร้อน ผมก็ขออภัยด้วย เพราะว่าผมก็สอนในทางที่ดีๆให้ทีมงานนะครับ สอนทางที่ดีไม่ได้เจาะจงว่าใครนะครับ คือเราสอนให้รู้ ให้รู้จักการทำมาหากินแบบไหนที่จะทำให้เขาเดือดร้อนนะครับ ให้เขาได้รักเราอย่าให้เขาเกลียดเราครับ ก็ลาท่านผู้ชมเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม